สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งเพราะว่ามีหลายๆคนถามมาว่าใช้เครื่องสำอางอะไรในการแต่งหน้า ให้หน้าเนียนนี้นะคะหรือว่าให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะก็ไม่ได้ใช้รองพื้นหรือว่าไม่ได้ใช้เบสของอะไรเลยนะคะก็ที่ใช้อยู่ก็มีทาเอสเซนต์โลชั่นกันแดดแล้วก็ลงแป้งได้เลยนะคะไม่ได้แต่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะาเราต้องมีการเตรียมผิวหน้าก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน้าแห้งใช่ไหมคะหน้าแห้งเนี่ยจะมีปัญหาเาพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนหน้าแห้งคือแห้งมากแต่ว่าตรงบริเวณ T zone เนี่ยจะมันแต่ว่าพอหน้าแห้งเนี่ย ก็จะทําให้แต่งหน้าได้เครื่องสาอางไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะหรือว่าพอแต่งแล้วมันจะเป็นขุยๆเป็นคราบๆเนาะแต่หรือว่าคนที่หน้ามันก็มี para, มมปัญหาเหมือนกันคือแต่งแล้วติดดีแต่ก็มีปัญหายอย่างหนึ่งคือหลุดเร็วพอมันหลุดเร็วเนี่ยก็ทําให้แต่ละวันเนี่ยในในระหว่างวันเราจะต้องเติมเครื่องสำอางนะคะทีนี้ก็เลยจะมาบอกว่าที่ทําหน้าให้แต่งหน้าได้มีเครื่องสำอางติดทนแบบนี้เคล็ดลับของเกก็คือเครื่องเจสปาเครื่องนี้ละค่ะ ใครที่ใช้มีเครื่องไว้อยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวมา,มาดูคลิปกันว่าใช้ยังไงนะคะหรือว่าบางทีบางคนซื้อมาไว้แล้วแต่ไม่ได้ใช้เลยก็มีเครื่องก็หยิบมาใช้กันนะคะถูแล้วหน้าใสถ่ายแล้วหน้าเด็กเอออยากหน้าเด็กกันก็มาใช้กันดีกว่านะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นขอไปล้างหน้าก่อนนะ โอเคค่ะมาแล้วค่ะตกใจหรือเปล่าคะอุตส่าห์ให้เวลาทำใจแล้วนะล้างหน้ามาแล้วค่ะไม่มีอะไรเหลือบนหน้าละก็มาเริ่มด้วยตัวแรกนะคะก็ะต้องอุปกรณ์ก็ต้องมีนี่ขาดไปได้ถ้าขาดคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะตัวนี้คือตั้งตัว GS Spa ปาคัลเทนะคะแล้วก็ อีกสำคัญอย่างนึงคือตัวนี้ค่ะ Moisturizer Mist หรือ n a p c a นั่นเองนะคะอย่าลืมทุกครั้งที่ทำสปาจะต้องมือเปียกแล้วก็ผิวสัมผัสก็จะต้องมีความชุ่มชื้นด้วยนะคะเพื่อใหอ้มานำสื่อของกระแสขึ้นลงไปได้นะคะในกล่องจะมีเจลกล่องนี้จะมีเจลให้อย่างนี้นะคะสคู่นะคะทุกครั้งที่ใช้คือใช้1คู่ต่อ1ครั้งก็จะมีสีขาวกับสีฟ้าเดี๋ยวเราใช้สีขาวก่อนนะคะ ก็ตัดเจลอันนี้เวลาตัดแล้วนะคะก็ให้บีบเจลลงที่นิ้วนะคะเวลาทําให้คนอื่นหรือ,รอทําให้ตัวเองก็เหมือนกันเพราะว่าบางทีเวลาเราตัดแล้วเนี่ยหลอดเจปปลปักปักหลอดเจลเนะี่คะมันจะแหลมเดี๋ยวมันจะโดนหน้าหนูล,ลบเข้าไปหน่อยหรบเ้าหนูโดนหน้า ถ้าเกิดใครมั่นใจนะคะว่าตัดดีไม่คมก็นี่เลยบีบลงหน้าได้เลยนะคะแต่ยังไงเราก็ต้องเอาเนิ้วเกลี่ยอยู่ดีหรือว่าบางคนนะคะอาจจะบีบลงที่เครื่องนี่แล้วก็ทานหน้าเลยได้เหมือนกันนะคะแบบไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดเนาะแล้วก็ก่อนที่จะทำฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ ที่ทั่วเลยแล้วก็ฉีดือด้วยมือต้องเปียกนะคะอย่าลืมนะอะล่ะกดหน้าจอไปที่หมายเลขหนึ่งเวลาฉีดจะเป็นแมมปากด้วยค่ะลืมใส่ถานเดี๋ยวขอไปใส่ถานเครื่องแป้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาใส่ทานมาแล้วค่ะเขิน <c oughs> <c oughs> จริงจริง,รงทุกคนจะบอกว่าดูคลิปแล้วโกทุกคลิปจริงๆคลิปนี้ตั้งใจนะว่าคลิปนี้จะไม่โกคลิปนี้จะไม่โกคลิปนี้ไม่ตลกคลิปนี้เซอร์เวีรคลิปนี้สวยแบบจริงจัง ลืมสถานะง,งนันอ่ะโอเคกดไปที่เลขหนึ่งนะคะจะมีเลขสองตรงนี้นะั่นหมายความว่าเครื่องตั้งเวลาอัตโนมัติสองนาทีจะขออนุญาตฉีดน้ำใหม่นะเมื่อกี้มันแห้งไปแล้วว่า้ม่มากปรับตานะคะฉีดเพราะว่าตัวนี้จะเป็น m o i s ไรเซ z e r ไม่ใช่น้ำแรบบ่ไม่ได้เป็นน้ำอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีรสชาติเปลี้ยบๆโดนปากได้อ่ากดไปที่เลขหนึ่งนะคะแล้วก็เริ่มเลยเวลาเริ่มให้เริ่มจากคางนะคะ ขึ้นกดมือน้ำหนักลงไปด้วยนะคะขึ้นหนักลงเบานะคะเครื่องจะต้องติดอยู่กับใบหน้าตลอดนะคะเดีวจะยกปลายคิ้วขึ้นนะยกหางคิ้วขึ้นเราเป็นคนหนังตาตกนะคะแล้วก็จะเน้นตาเรา ที่เวลาเห็นถ่ายรูปมาแต่งหน้าแล้วตาโตเนี่แหละค่ะเราต้องดึงขึ้นเยอะๆอีกข้างหนึ่งบ้างนะคะเพราะอันนี้แค่2นาทีเองดี o อดีมากๆเวลาทำแล้วจะรู้สึกว่าหน้าสะอาดมากๆแค่หลังหน้านี่แบบยังไม่รู้สึกสะอาดได้เท่าอันนี้ ตรงจมูกนะคะใครมีปัญหาสิวเซี่ยนเก็บปิดจมูกได้นะคะลองกล้ามดันขึ้นนะคะจะถ่ายมาไว้ทั้งนี้รี่มันเลยถูแล้วหน้าใสาถ่ายแล้วหน้าเด็กนะนจูกข้างนี้เหมือนกันนะคะสาวๆจะมีสิวตรงจมูกใช่ไหมแล้วก็คาง หน้าผากนะคะก็สมมติว่าเราจะลักเขียนตัวเส้นคลื่นเป็นตัว double หลายๆตัวแต่ว่าอย่าลืมนะคะขึ้นหนักลงเบานะเราอย่าเผลอไปลงน้ำหนักมือตอนเราลากเครื่องลงนะคะเป็นหนักนะคะเพราะมันจะย้อนจะทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นการทาครีมปกติในชีวิตประจำวันหรือว่านวดหน้าปกติก็ตามสังเกตถ้าเกิดใครที่เคยไปทำตามคลินิกเนะะี่ยค่ะ เขาจะนวดหน้าเราย้อนขึ้นคือต้องเราต้องต้านแรงน้มถ่วงโลกนะเราคหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวขอไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งกลับมาแล้วค่ะเวลาเช็ดหน้านะสาวๆอย่าลืมนะคะเช็ดหน้าซับๆนะคะไม่ใช่ถูไปทั้งหน้านะหน้าเย็นพอด,ดีนะคะซับๆเนาะแล้วก็อ่ะต่อไปขั้นตอนที่สองค่ะขั้นตอนที่สองจะเป็นหลอดสีฟ้าตัวนี้นะคะเดิมตัดรอยเจล ก็ลงมาเลยอย้อยๆเข้าปาก่อนนะต้องใช้มือจนได้เจลหนึ่งชูดต่อหนึ่งครั้งนะคะเหมือนกันนะคะไม่ต้องงกเจลเนาะถ้าอยากเห็นผลอยากเห็นประสิทธิภาพนะคะใช้เลยเพราะว่าเขาถูกออกแบบมาแล้วว่าใช้หนึ่งคู่ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเราแล้วก็อันนี้คือสําคัญมากเลยเครื่อง GS Spa าเนี่ยเขาจะมีหน้าที่คือดีท็อกซ์นะคะก็คือตัวเมื่อกี้ใช่ไหมดีท็อกซ์แล้วก็ขั้นตอนที่2เนี่ยจะเป็นการผักสารอาหารเข้าสู่ผิวถ้าหากว่าเราใช้ไม่หมดแล้วเราเก็บมาใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะอาจจะมีอะไรเข้าไปปนเปื้อนในหลอดเจลก็ได้อย่างเช่นพวกฝุ่นละอองนะคะหรืออาจจะแบบเราเก็บไว้แล้วไม่รู้มีมแมลงในบ้านนะเข้าไปอยู่ในนั้นะหรือว่ามีเชื้อจากแมลงเข้าไปพอเราเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นการผัก ไอพวกสิ่งแปลกปลอมพวกนั้นแหละเข้าไปอยู่ในหน้าเรา <S <S <AR C AST IC> ก็อาจจะเกิดอาการที่แบบไม่พึงประสงค์ได้นะคะทั <S <S <AR C AST IC> ้งตอนนี้จะกดเครื่องไปที่หมายเลขสองหมายเลขสองสามนาทีนะคะมีเครื่องหมายนี้ด้วยนี่คือเครื่องหมาย H lock นะคะนั่นหมายความว่าตัวขั้นตอนที่สองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการย้อนวัยเริ่มที่คางเหมือนเดิมค่ะ เราเน้นดึงตาขึ้นนะเพราะว่าตาข้างนี้เราหนังตาโตเรามีปัญหาตรงไหนเราก็เน้นตรงนั้นนะคะบางคนอาจจะแบบโอ้ยอยากหน้าวีเน้นกแก้มเลาก็เอาแก้มขึ้นอย่างนี้ดันขึ้นนะคะขั้นตอนนี้จะเป็นการแบบเออับการทำหน้ายอย่างเงี้ยจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองใต้ผิวเราด้วยนะคะ ก็เป็นการขับของเสียด้วยของเสียเนี่ยจะถูกขับไปทางต่มน้ําเหลืองนะคะแล้วก็รีดมาที่ต่าน้าเหลืองที่อยู่ข้างตรงกบกหูเราเ,เกยดจะเน้นตรงนี้นะคะเพราะว่าเจะมีร่องน้ําตาลึกจะทําให้หน้าเศร้าแล้วก็รีดตรงนี้ดันขึ้นไปใต้ตาที่คลามเนื่องจากเป็นกลุ่แพ้ ฟังจากเสียงก็รู้เนาะจมูกนะคะข้างนี้บ้างข้างนี้บ้างเดี๋ยวเรียว,ยวข้างเดียวตรงนี้นกอกจากจะได้ช่วยในเรื่องของหน้าเรียวก็จะช่วยในเรื่องของผิวด้วยนะคะผิวใสด้วยจากการกระตุ้นแล้วก็ได้รับสารอาหารผิวด้วย คอเลาเจนญตาผิวก็จะเพิ่มขึ้นนิยนะแก้มดึงๆเด้งดึงเด้งเดงเลยมีแต่คนพาก็หน้าเดงนะคะมี่ก็อหางตาขึ้น้วยเหมือนกันเดี๋ยวคิ้วขึ้นข้างเดียวนะก็รีบมาไว้ที่กรงหูนะคะลองน้ำลองน้ำตาขอโทษทีนะคะเสียงแทบ เป็นผู้หญิงนะไม่ใช่กระเทยนะแค่เสียงหาบเฉยๆเอะหรือเป็นกระเทยไม่แน่ใจโอเคหน้าผากบ้างหน้าผากบ้าง,าาางเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนหน้าผากก็เหมือนเขียนตัวดับเบิลยูบนบนหน้าผากเรานะคะหลายๆตัวเลยหลายท่านทำที่ตา อย่าย้อนกลับมาทางนี้นะคะเพราะจะทําให้หนังตาคุณมันจะเหี่ยวนะลากลงตรงนี้นะคะแล้วก็ขึ้นฝั่งนี้ก็กดมาทางนี้นะคะลงนะคะแล้วก็ขึ้นตรงนี้เราเป็นขับรถวันเว์นะคะข้้นส่วนทางข้้นส่วนเลนนะโอเคหมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ GS Spa นะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่ Li n e คุณนายลีนะคะ K o W N A I L w e ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคะ่ะบ๊ายบายค่ะ